ข่าวดีคนจนเฮ รัฐอนุมัติแล้ว บัตรคนจนรับเงินคนละ สามพัน บาท รับเงินวันไหนบ้าง ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้ทำการอนุมัติแล้วนะคะ แจกเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก็จะได้รับคนละ สามพัน บาทเลยนะคะ ซึ่งเงิน สามพัน บาทนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น หก เดือนด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ นั่นก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ เดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งปกตินะคะ ทางรัฐบาลก็ได้อนุมัติแล้วนะคะจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ ห้าร้อย บาทนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาลก็ได้อนุมัติต่อมาตรการนี้ออกไปอีกนะคะ นั่นก็คือต่อไปอีก สาม เดือนนะคะ นั่นก็คือได้รับเพิ่มอีกเดือนละ ห้าร้อย บาท ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ในส่วนวันที่จะได้รับเงินนะคะก่อนหน้านั้นนะคะ เงิน ห้าร้อย บาทในเดือนตุลาคมนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับในวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ และในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ และล่าสุดนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับเงิน ห้าร้อย บาทตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะในส่วนของเงิน ห้าร้อย บาทที่ทางรัฐบาลนะคะ อนุมัติเพิ่มให้อีก สาม เดือนนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเพิ่มนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ และก็ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะได้รับเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทนะคะ และในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทนะคะรวมทั้งหมดนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับเงินจำนวน ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวมทั้งหมดนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ได้รับเงินเพิ่มขึ้นมาจำนวน สามพัน บาทเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ที่ทางรัฐบาลก็ได้ทำการอนุมัติต่ออายุมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดือนละ ห้าร้อย บาทออกไปอีก สาม เดือนนะคะ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ